ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .สี่ เลยนะครับ Incredible English สี่
ตาหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะคุณครูไม่เคยสอนนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับนะก็จะพยายามอธิบายเท่าที่จะ คิดว่าน่าจะอธิบายเด็กป .หนึ่ง แบบนี้นะครับนะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับเขาบอกว่าให้ write the letter write นะครับ W R I T E อ่านว่า write เดี๋ยวคุณครูเขียนคำอ่านให้ด้วยนะครับหลายหลายหัวข้อคุณครูเขียนไว้ให้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เขียนไว้ให้ ก็เขียนกันสดๆเลยนะครับ write the letter นะครับ <coughs> write W เท่ากับตัวรอเรือนะครับนะ W นี่เท่ากับตัวรอเรือนะครับ ตัว R R ตัว W ตัว W R โทษทีครับนะ W ไม่ต้องไม่ต้องใช้ตัดทิ้งไปเลยขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ตัว R เท่ากับรอเรือนะครับนะแต่ W นี่ตัดทิ้งไปเลย ตัว I เท่ากับสระ I นะครับ ตัว T เท่ากับทอทหาร ตัว E ก็ไม่ต้องนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ภาษาอังกฤษบางตัวนั้นต้องตัดทิ้งไปนะครับนะ เลยอ่านว่า write อ่า th นะครับ อ่านเป็นดอเด็กก็ได้เป็นทอทหารเป็นทอทงก็ได้นะครับ e ตัวนี้เท่ากับสระเอก็เลยอ่านว่า the นะครับ ตัว L เท่ากับลอลิงนะครับนะ ตัว e เท่ากับสระเอนะครับ ตัว t เท่ากับตัวตอเต่านะครับ ตัว t ก็เท่ากับตัวตอเต่า แล้วตัว er นะครับ เท่ากับสระเอ นักเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัว e เท่ากับสระเอและตัว er เท่ากับสระเอ นะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นบางตัวเนี่ย มันเป็นหลายหลายสระนะครับนะเลยอ่านว่า write the letter นะครับ คุณครูเขียนใส่คำว่าจงเข้ามาซึ่งไม่มีนะครับคำแปลคำว่าจงเนี่ยเป็นคำสั่งใส่เพิ่มเข้ามา write แปลว่าเขียนนะครับ the ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นคำนำหน้านะครับ เพราะคำศัพท์ทุกคำในภาษาอังกฤษนั้นต้องมีคำนำหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์อาจจะไม่ต้องใช้คำนำหน้าก็ได้นะครับ หรือใช้ก็ได้ในที่นี้ letter เติม s ก็เป็นพหูพจน์นะครับ letter แปลว่าจดหมายก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้แปลว่าตัวอักษรนะครับ จงเขียนตัวอักษร นั่นก็คือนะครับ A B นะครับเขาเขียนมาให้แล้ว พอเขาขีดไว้ตรงนี้เราก็เขียนอักษร C ลงไป นักเรียนก็เขียนอักษร C ลงไปนะครับ ตัว D ก็เขียนมาให้แล้วตัว E นักเรียนก็เขียนลงไปนะครับ ตัว F นะครับ เขียนลงไปตัว G เขาให้มาแล้วก็เขียนตัว H ลงไป ตัว I ลงไปตัว J ลงไปนะครับ ตัว K เขาเขียนมาให้แล้วก็เขียนตัว L ลงไปนะครับ ตัว M เขาให้มาแล้วตัว N นั้นมาแล้วก็เขียนตัว O นะครับ เขียนตัว P นะครับ ตัว Q ให้มาแล้วตัว R ให้มาแล้วก็เขียนตัว S นะครับ เขียนตัว T นะครับ ตัว U นะครับ ตัว V เขาให้มาแล้วก็เขียนตัว W นะครับ ตัว W นี่สมัยคุณครูเขาเรียกตัว W นะครับนักเรียนบอกไว้ให้เป็นความรู้นะครับนะ ตัว X ต้องเขียนมาให้แล้วก็เป็นตัว Y แล้วก็ตัว Z ต้องเขียนมาให้แล้วหรือตัว C นั่นเองนะครับ เรียกได้สองแบบนะครับนะลูกตัว Z เรียกตัว Z ก็ได้เรียกตัว C ก็ได้ เดี๋ยวคุณดูคุณครูขอเช็ค ต่อไปนะครับคำสั่งก็บอกว่า join the dots นะครับ join นะครับตัว J เท่ากับจอจานนะครับ O I เท่ากับสระอนะครับ หรือออ่างยอยักษ์นะครับ คือสระสระให้อ่านว่า join นะไปเลยนะครับ ตัว N เท่ากับนอหนู แล้วก็ใส่การัน ก็เลยอ่านว่า join นักเรียนอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับนะเพราะภาษาอังกฤษนี่คำอ่านแต่ละคำนี่มันมันไม่ตายตัวนะครับนะสระเดียวกันนี่อ่านได้หลายแบบนะครับ The เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ T S เท่ากับดอเด็กนะครับนะ E เท่ากับสระเออนะครับในที่นี้เลยอ่านว่า the ตัว D เท่ากับดอเด็กนะครับนะตัว O เท่ากับสระอนะครับ แล้วก็ตัว T เท่ากับทอทหาร เลยอ่านว่า dot แล้วก็เป็นพหูพจน์เติม s เข้าไปนะครับ join นะครับ แปลว่าเชื่อมหรือแปลว่าเข้าร่วมนะครับนะ the ไม่ต้องแปลนะครับนะเป็นคำนำหน้า dot แปลว่าจุดนะครับ และ dot ใส่ s เข้าไปก็คือจุดหลายจุดหรือจุดต่างๆ นั่นเองนะครับ เชื่อมจุดต่างๆ คุณครูก็แปลเข้าใจง่ายก็คือเข้าด้วยกัน เชื่อมเข้าด้วยกัน ก็คือลากจุดต่างๆนะครับนะจาก A ถึง Z ไปเลยนะครับ A อยู่นี่นะครับ ลากมา B ลากไป C ลากมา D ลากไป E ลากไป F ลากไป G ลากไป H ลากไป I ลากไป J K L นะครับ M N O P Q R S T U V W X Y แล้วก็ Z นะครับ และแล้วเป็นตัวอะไรครับนักเรียน ก็เป็นรูปแมวนะครับ cat นะครับ แมว C A T นะครับ cat นะครับ อ่านว่า cat C เท่ากับคอควายนะครับนะ A เท่ากับสระแอทอทหารตัว T เท่ากับทอทหารเลยอ่านว่า cat แปลว่าแมว เรียนกับคุณครูพี่นันนะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้นะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับผม แล้วตัวอักษรไหนแทนค่าเป็นภาษาไทยเป็นอักษรอะไรนะครับ ลูกๆนักเรียนจะได้เก่ง หลักการอ่านภาษาอังกฤษนะครับนะถ้าตัวไหนที่อ่านมีโออ่างอยู่ด้วยให้เอาตัวสุดท้ายนะครับ วิธีอ่านนะครับสอนเพิ่มเติมให้นิดหนึ่ง A B C D E F นะครับ F นะครับผม นะ F นะครับเวลาอ่านอ่านว่า F ดังนั้นนะครับตัวไหนที่อ่านว่า F นะครับ I J K L นะครับ L นะครับ ตัวไหนที่อ่านมี O อ่างอยู่ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างสักสองตัวนะครับนะ F กับ L ถ้าเกิดว่าตัวอ่านนะครับมี O อ่างอยู่ด้วยนะครับให้นักเรียนเทียบตัว F เท่ากับตัวสุดท้ายของคำอ่านนะครับก็คือ for fun ตัว L นะครับก็เท่ากับลอลิงนะครับตัวสุดท้ายของคำอ่าน ส่วนตัวไหนที่ไม่มีออ่างสะกดอยู่ด้วยนะครับยกเว้นสระนะ A B C D B นะครับ B B นะครับ B C นะครับนะ B C D นะครับ B C D นะครับนะเป็นต้น ไม่มีออ่างอยู่ด้วยในเวลาอ่านนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีออ่างอยู่ด้วยเวลาอ่านนี้ให้นักเรียนเอาตัวพยัญชนะตัวนั้นเท่ากับภาษา ภาษาไทยได้เลยนะครับขออภัยหมายคุณครูไปขยับรูปเมื่อกี้ กลายเป็น หัวขาดไปซีกหนึ่งนะ B นะครับเท่ากับบอใบไม้ไปเลยนะครับ C ก็เท่ากับ อ่าอ่านี่ C นะครับไม่ใช่ D เอ๊ะคุณครูไปเขียนว่า D C นะครับเบื้องต้นให้นักเรียนแทนค่าเป็นชอช้างไปก่อนนะครับนะซอโซ่ไปก่อนนะครับนะอ่านว่า C ก็แทนค่าเป็น C ซอโซ่ไปก่อน นอกจากนั้นนะครับ C มันอาจจะเป็นกอไก่เป็นคอควายได้อันนี้เราค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับนะแต่เบื้องต้นนี้ให้เป็นซอโซ่ไปก่อนเพราะเวลาอ่านมันไม่มีออ่างอยู่ด้วยนะครับ เข้าใจนะครับเวลาอ่านมีออ่างอยู่ด้วยให้เท่ากับตัวสุดท้ายนะครับหรือตัวสะกดนะครับนะ เปรียบเทียบเป็นภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อหน้าสิบสองครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,